แบบนี้เห็นไหมคะพอดกราฟของเราได้ประมาณนี้ไหม อย่างที่บอกพอพอดกราฟเสร็จแล้วใช่ไหมคะเนี่ยลากถ้าเกิดเราพอตตรงจุดนี้ใช่ไหมคะเราก็ลากเอาไม้บรรทัดตีเส้นลากมาเลยว่าจากตรงนี้ 1.5 1.7 อะไรก็ว่ากันไปปุ๊บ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 ลงมานะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้จุดตัดแกน y ถูกไหมคะได้ค่าตรงนี้มาแล้วได้ค่าจุดตัดแกน y นะคะเราก็จุดตัดแกน y ก็คือ 1 ส่วน Vmax ถูกไหมคะเราก็จะสามารถหา Vmax ได้ว่าเป็นเท่าไหร่เนาะทีนี้อย่างที่บอกพอเรารู้ Vmax เป็นไงคะขั้นตอนต่อไปก็คือจาก slope ใช่ไหมโอเค ด้วยความที่นี้เราใช้ Excel นะคะ เราได้ slope มา แต่อย่างที่บอกในกรณีของพวกเราคือสามารถใช้จุด 2 จุดระหว่างจุดไหนก็ได้ mark ไว้ให้อาจารย์หน่อยว่าใช้จุดไหน โอเคไหมนะคะ หรือบางคนพอดกราฟออกมาแล้วบอกโอ้โหจุดนี้มันยากจังเลย ผมขอใช้จุดนี้หน่อยได้ไหมเป็นเลข 6 กับเลข 6 กับจุดนี้เป็นเลข 2 กับเลข 3 นี่เห็นไหมจุดนี้ 6 กับ 6 กับ 2 กับ 3 ผมขอใช้ 2 จุดนี้ได้ไหมคำนวณง่ายๆ ไม่เกี่ยงเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกโน้ตให้อาจารย์นิดนึงว่าเอาตัวเลขมาจากไหนนะคะโน้ตให้อาจารย์นิดนึงอย่างที่บอกถ้าใช้ตัวนี้ใช่ไหม6 กับ 6 จุดนี้ใช่ไหมคะแกน x เป็น 6 แกน y เป็น 6 จุดนี้แกน x เป็นเท่าไหร่2แกน y เป็น 3 คำนวณ slope มันก็ง่ายขึ้นเยอะใช่ไหมคะซึ่งอาจารย์ก็คือไม่ติดอะไรนะคะก็สามารถได้ slope เสร็จ slope คือ Km ส่วน Vmax ถูกไหมคะอ่ะเราได้ Vmax แล้วจากจุดตัดแกนเราก็จะสามารถหา Km ได้เนาะอย่างที่บอกก็คือจะประมาณนี้นะคะอ่ะข้อต่อไปปึ๊บเดี๋ยวนะขอดูก่อนโจทย์ข้อต่อไปเป็นเหมือนกันเลยใช่ไหมคะข้อต่อไปก็คือเป็นข้อมูลทำไมให้ตัวนี้คืออะไรอ๋อโอเค ตัวนี้คือ substrate นะคะ ตัวนี้คือ substrate แล้วก็ให้ rate มา เพราะฉะนั้นวิธีการทำก็คือจะเหมือนข้อ 2 ใช่ไหมคะ ก็คือทำไม plot ระหว่าง 1 ส่วน substrate กับ 1 ส่วน B 1 ส่วน rate นะคะ ได้กราฟมา หาจุดตัดแกน y เพื่อที่จะหา Vmax แล้วก็หา slope เพื่อที่จะหา Km นะคะอ่ะทีนี้มาดูข้อนี้มี substrate แล้วก็มีชนิดที่เป็น known inhibitor มาให้ แล้วถ้าเขาใส่ inhibitor ชนิด A rate เปลี่ยนไปเป็นเท่านี้ ใส่ inhibitor ชนิด B rate เปลี่ยนไปเป็นเท่านี้คำถามก็คือ inhibitor แต่ละชนิดนะคะเป็นอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำไม เราก็ต้องพลอตกราฟใช่ไหมคะแล้วเราก็มาดูว่า เราต้องพลอตกราฟใช่ไหมคะ แล้วเราก็มาดูว่า Km กับ B เนี่ยเขาเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง ใช่ไหมต้องพลอตกราฟระหว่าง 1 ส่วน V กับ 1 ส่วน S นะ ใช่ไหมคะ โจทย์เขาให้มาเป็น 1 ส่วน V กับ 1 ส่วน S แล้วใช่ไหม อ่ะอย่างที่บอกยังไงเดี๋ยวก็ต้องลงให้อยู่ดี นะคะอ่ะประมาณนี้นะคะ อันนี้คืออะไร อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น rate แล้ว1ส่วน v ตัวนี้คือ1ส่วน v ใช่ไหมคะ อ๋อไม่ใช่ อันนี้สรุป ไม่ใช่นะ อย่าเข้าไป quiz อันนั้นนะเมื่อกี้ คนละอันกันนะ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกัน นะคะอ่ะหลักๆก็คือเราได้ นี่ใช่ไหมคะ เราได้มาค่าตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็คือ inverse 1ส่วน s เนาะ มี no inhibitor with inhibitor A with inhibitor B ใช่ไหมคะ แล้วก็เอามา plot แล้วก็มา plot ในกราฟเดียวกันนะคะ แล้วเราก็จะเปรียบเทียบใช่ไหมคะ อันไหนเป็น no inhibitor อ่ะ สีฟ้า 1ส่วน v ตัวนี้เป็น no inhibitor ถ้าเราสังเกตดีๆ ถ้าเราสังเกตเนี่ย จริงๆแล้วตัวทำไมคะ ตัวสีส้มตัวนี้ทำไมคะ คล้ายๆจะขนานเลยเนาะ ใช่ไหมคะ ค่อนข้างขนานเลยล่ะ ถ้าเกิดเราพลอตเองแล้วเราบอกว่ามันขนานเราก็ตอบว่ามันขนาน ถ้ามันขนานกันจำได้ไหมเป็นชนิดไหน จำได้ไหมเป็นชนิดไหน uncompetitive inhibitor นะคะ อ่ะ แล้วสีเทาล่ะ ดูสีเทาแล้วเป็นยังไงบ้าง ถ้าลากมาแล้วน่าจะทำไม อันนี้คือดูจากกราฟโดยประมาณ เราสามารถด้วยความที่พอเราพลอตเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถหา y intercept เพื่อที่จะหา vmax ได้ เราก็จะสามารถหา slope เพื่อที่จะหา Km ได้ อ๋อ อันนี้คือแปลงมาให้แล้วว่านะคะ y intercept ของ no inhibitor เนี่ยนะคะ เท่ากับเท่านี้นะคะคำนวณออกมาแล้วได้ vmax เท่ากับเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็มาเทียบกันใช่ไหมว่า อ่ะ โอเคนะ A เนี่ยเป็น non competitive inhibitor นี่ตัวนี้เป็น non competitive inhibitor เพราะอะไร เพราะเป็นไงคะ V มันลดลง เห็นไหมเปรียบเทียบกัน อันนี้เป็นแบบ no inhibitor นะ V max ของเราเนี่ยเป็น 14 ใช่ไหมคะ แต่พอใส่ inhibitor A เข้าไปแล้วเนี่ย V max ของเราลดลง เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงซะมันก็ไม่ใช่ competitive ใช่ไหม เพราะถ้า competitive เนี่ย V max ต้องเท่าเดิม ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้มาดู inhibitor B เป็นไง มันใกล้เคียงกันมากเลยอ่ะ จริงๆเราจะใช้คำว่าเท่าเดิมยังได้เลยนะ ใช่ไหมคะ no inhibitor เนี่ยเป็น 14 ใส่ inhibitor B เข้าไปเนี่ย Vmax ก็เท่าเดิม เพราะฉะนั้น inhibitor B ก็คือเป็น competitive inhibitor ในขณะที่อ่ะเรามาหา Km ใช่ไหมคะอ่ะ slope ถ้าเรารู้ slope เนาะคำนวณ slope จากกราฟเมื่อกี้ก็จะได้ Km ส่วนด้วย Vmax ใช่ไหมคะเอา Vmax จากข้างบนที่เราคำนวณมาแล้วเนี่ยเราก็จะหา Km ได้ เป็นไงคะ ถ้าไม่มี inhibitor เนี่ย Km อยู่ที่ประมาณ 8 นะคะ ใส่ inhibitor A เข้าไป Km เท่าเดิม คุณไหม Vmax ลดลง แล้ว Km เท่าเดิม คือตัวไหน non competitive inhibitor ใช่ไหมคะ โอเคเนาะก็คือประมาณนี้ อันนี้คือวิธีการหาคำตอบว่า inhibitor แต่ละชนิดเป็นแบบไหนนะคะ หลังจากได้ข้อมูลจากการทดลองแล้วทำอย่างไร เนาะโอเคนะ อ่ะ โอเค อ่ะ มีคำถามไหมคะ มีคำถามไหมเอ่ย อ่ะ โอเค ก็คือมี quiz เห็นไหมเอ่ย ห้าข้อนะคะ อย่างเดิม Open Book Open Note เนาะนะคะ พยายามทำเองดูซิวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ย เราพอจะเข้าใจแล้วก็ทำได้หรือเปล่านะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะะเข้าไปที่ตัว Google Classroom นะคะเดี๋ยวนะ A แล้วก็ปุ๊บอ๋อ อย่างที่บอกพยายามทำเองนะคะนะอ่ะ น่าจะขึ้นแล้ว ขึ้นไหมหน้าไหนเอ่ย quiz ปุ๊บ refresh ปุ๊บอ่ะ น่าจะได้แล้วนะคะหนึ่งสองสามสี่อ่ะห้าข้อห้าข้อ อย่างที่บอกพยายามทำความเข้าใจ อย่างที่บอกไม่ค่อยได้มีคำนวณอะไรมากมาย แต่ว่าก็คือทำความเข้าใจแหละว่ากราฟแต่ละตัวค่าแต่ละค่าเขา represent อะไรบ้างนะคะ เข้ากันได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองค่อยๆคิดดู